จะมา มาร์กหน้า ภายใน ยี่สิบห้า วันนะคะ ก่อน ก่อนรับปริญญานะคะ ตอนนี้นะคะ ผิวหน้ามิงอ่ะ มัน มันนะคะ ก็คือเป็นปกติไปแล้วเนาะ ก็คือมันทีโซน แล้วก็มีสิวรอยดำสิว ตรงคางนะคะ ก็ ปกติมิงใช้ อันนี้ ครับ อาจจะอินเสิร์ตให้ดู กับ ตัวนี้ ก็จะ ก็ประมาณนี้
ไปถ่ายนอกรอบกัน ก็ มิง จ้างนอกรอบมา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือถ่ายได้สูงสุดทั้งหมด สาม คน นอกนั้นน่าจะบวก ห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ นี่มิงไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครมีเพื่อนน้อยแบบมิงกดลิงก์ใต้ description ได้เลย เดี๋ยวมิงแปะเพจพี่เขาไว้ให้นะคะ กับรูปที่ได้มานะคะ ก็มิงถ่ายสอง มิงตกลงกับพี่เขาไว้สองที่นะคะ ก็คือหนึ่งสวนเบญจกิตินะคะ กับสองคือเอเชียทีคนะคะ ทุกคน แต่พี่เขาแถมสะพานเขียวมาให้แล้วตอนที่ไปประมาณ สามสี่ โมงนะคะ แสงดีมาก และชอบที่สุดก็คือรูปตรงสะพานเขียวนั่นเอง เดี๋ยวมิงแปะรูปไว้ให้นะคะ วันซ้อม มิงซ้อมสองช่วงนะคะ ก็คือช่วงเช้าเนี่ยซ้อมภายในสาขาตัวเอง แล้วก็ช่วงบ่ายเป็นซ้อมจริงนะคะ ก็คือรันทุกสาขาเลย
วันนี้เป็นวันที่ สิบหก กุมภานะคะ พรุ่งนี้เป็นวันรับจริงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว มิงต้องไปนอนหอนะคะ ไปนอนห้องพักแถวมอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีช่างแต่งหน้ากับเพื่อนๆมาแต่งด้วยนะคะ ก็เลย ได้ไปเช่าห้องนะคะ ก็ โอเคค่ะ ไปกัน
ได้เลิกออกมาซื้อคอนแทคเลนส์แล้วนะคะ มิงซื้อของ Acuvue นะคะ ที่นี่สามารถวัดค่าสายตาก่อนซื้อได้เลยจ้า
ลงรังสิตค่ะ รังสิตค่ะ
มิ้งเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้เนาะเป็นวันรับจริง พ่อกับแม่หนึ่งคัน แล้วก็พี่ชายพี่สาวหนึ่งคันนะคะ เท่ากับมันจะมีรถสองคัน ซึ่งเราเหนื่อยมากแน่ๆ แล้วก็จะติดรถใครสักคนกลับบ้านนะคะ แล้วก็มิ้งนั่งสายสีชมพูมาต่อสายสีแดงนะคะ แล้วสายสีแดงต้องแลกเหรียญเนาะ เพื่อไปรังสิตแล้วก็ต่อแกร็บไปหอนั่นเอง โคตรยาวนาน วันจริงแล้ว วันจริงก็นอนตั้งแต่ สามทุ่มนะคะ แล้วก็นัดพี่แต่งหน้าตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งนะคะ แล้วก็นอนรอเวลาไปจ้า ก็มาถึงมอตอนหกโมงครึ่งพอดีนะคะ คนเยอะมาก คนเต็มมาก แล้วก็เพิ่งได้จับโทรศัพท์อัดตอนนี้นะคะ ตอนถ่ายรูปรวมสาขานั่นเองค่ะ เป็นพลตัวสูงนะคะ ก็เลยได้อยู่ด้านบนไปเลย
วิววันนี้สวยมากจ้า
ก็คืออยู่ที่มอได้ถ่ายแต่รูปกับพี่ตากล้องนะคะ ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
จบแล้วจ้า เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็โอ้โหหน้าคิ้วหายด้วย ก็ถือว่าบากบั่นมาจนสำเร็จนะคะ เดี๋ยว จะมารีวิวของที่ใช้ในวันรับปริญญาแล้วดีนะคะ ได้มาแล้ว โอเค ขออนุญาต ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและลบเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ หน้านี้อยู่ประมาณ ตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งกว่าๆ มิ้งแต่งประมาณตีสามแหละ เพราะว่าคนสุดท้ายนะคะ แต่งเป็นคนสุดท้ายประมาณนี้ลุคประมาณนี้ ติดขนตานะคะ แล้วก็คิ้วไม่ได้สักเนาะเขียนเอา แต่ว่าเหงื่อก็ค่อนข้างรันจวนใจอยู่นะคะ ก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วแหละ ยกเว้นสีปากนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวลิปด้วยที่อันนี้คือทารอบเดียวนะคะ ตอนเช้าแล้วก็กินข้าว แล้วก็จบ ไม่ได้ทำอะไรกับมันแล้วนะคะ แต่ก็ ยังอยู่ เดี๋ยวมารีวิวกันนะคะ โอเค ไปละ
รีวิวของใช้ในช่วงรับปริญญา โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวของที่มิ้งใช้ในวันรับปริญญานะคะ ก็ส่วนใหญ่มิ้งจะซื้อในแอปส้มนะคะ โอเค อย่างแรกเลยที่ทุกมหาลัย ทุกมหาลัยจะบอกให้เราซื้อนะคะ ก็คือแท่น อุ้ยทำไมปิด เฮ้ย ถุงน่องนั่นเอง ถุงน่องอันนี้มิ้งซื้อมาจากแอปส้มนะคะ ในราคา สามสิบห้า บาทไม่รวมค่าส่งนะคะ ทุกคนก็เป็นถุงน่องที่ แบบดีมาก ไม่ขาด ไม่แบบ ไม่เป็นรอยแบบเป็นรอยอย่างเงี้ย เออ มิ้งใช้สองวันนะคะ คือวันรับกับวันซ้อม มิ้งว่าสั่งอย่างนี้คุ้มกว่า คุ้มกว่าแบบที่เราไปซื้อกันในเซเว่นหรือว่า ตามห้างใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ามันใส่ซักได้นะคะ มันสำ ถุงน่องอันนี้สำ สำหรับมิ้งรู้สึกว่าถ้าคนไซส์เล็กอะอาจจะต้องหาใน Shopee ใหม่ที่ไม่ใช่ร้านที่มิ้งแนะนำนะ เพราะว่า เขาเนี่ยเขาเขียนในไอเนี่ย ตรงที่ขายอะว่าถุงน่องคนอ้วนไซส์ใหญ่สำหรับคนมีหน้าท้องมีพุง แล้วก็คนสูงนะคะ ก็ แนะนำได้ แนะนำคนอ้วน แล้วก็ รองเท้าคัชชูนะคะ ของมิ้งเป็นหัวตัดนะคะ แต่ทางร้านเขามีหัวตัดหัวกลมหัวอะไรของเขาอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ มิ้งเป็นหัวตัด ร้านที่เนี้ยที่มิ้งซื้ออ่ะ มิ้งซื้อมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าทุกคนหาเลนส์ราคาที่มันต่ำกว่านี้ได้ มิ้งว่าโอเค เพราะว่าเราใส่แค่ไม่กี่วันนะคะ แต่ว่ามิ้งอ่ะไซส์ใหญ่ มิ้งไซส์ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ก็เลยมาเจอร้านนี้นะคะ รองเท้าคัชชูหัวตัด สองนิ้ว ตั้งแต่ไซส์สี่ เอ้ย ตั้งแต่ไซส์ สามสิบห้าถึงสี่สิบหก นะคะ สามารถใส่รับปริญญาได้ก็ลองมาร้านนี้ดูมิ้งแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้ description นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันจริงหรือวันซ้อมที่มิ้งพกไปก็คือเจ้านี่ น้องคือพัดลมที่สามารถ ใส่ได้ และปรับระดับได้อะทุกคนฟังเสียงนะ อ่ะ สี่ อันนี้มีสี่ สี่ระดับนะคะ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เป็นปิด เอ้ย อันนี้เป็นสาย เออ อันนี้เป็นสาย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็มีสี่ระดับ น้องสามารถใช้ น้องมีแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น แอมป์นะคะ เป็นพัดลมขนาดเล็กพกพา แล้วก็สามารถชาร์จ Type C ก็คือชาร์จโทรศัพท์ปกติได้เลยค่ะทุกคน หนึ่งหมื่น มิลลิลิตร ชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะเต็มแล้วมิงว่า โอเค แล้วก็ อีกอย่าง อ้อ แล้วก็ รีวิวลิปแป๊บหนึ่ง ลิปของสีจัน นี่สีจัน มิ้งทาเบอร์เก้านะคะ โฟกัสไหม โฟกัส โฟกัส โฟกัสเร็ว ครับ อ่ะ เดี๋ยวเบอร์เก้านะคะ ที่มิ้ง ทาสีปากเมื่อวาน ก็ติดทนดีนะคะ ของสีจันทร์ หรือว่าใครอยาก จะเห็นมือไม้มิ้งนิดนึงนะคะทุกคน ใครอยากที่จะแบบติดทน ติดทนมากๆ น่าจะเป็นเบเบอรีนหรือเปล่า มิงไม่แน่ใจมัน มันลอกแล้ว มันลอกมากๆแล้ว มิงซื้อมาหลายปีมากๆแล้ว แต่มันก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ แล้วก็ เขียนคิ้วน้องชาตินะคะ ใช้ไปหนึ่งตลับ จะหมด ยังไม่หมดหรอก อีกนิดนึง แล้วก็ แป้งที่ทานะคะ เป็นคิ้วเพชรนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากให้มันฉ่ำวาวก็ซื้อสีฟ้ามาเนาะ ก็จะดีมาก ก็หมดแล้ว นอกนั้นเป็นของพี่ช่างแล้วนะคะ แล้วก็ร้านที่มิ้งทำ ของขวัญให้เพื่อนนะคะ ร้านนี้ก็ดีมาก จริงๆ เดี๋ยวมิ้งจะเปิดคลิปตอนแกะให้ดูนะคะ
อันนี้เป็นของขวัญวันรับปริญญาของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เราสั่งของตัวเองมาด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นภาพวาดนะคะ พร้อมกรอบเนาะ
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ลืมรีวิวไปเมื่อกี้ เป็น คอนแทคเลนส์นั่นเอง เป็นคอนแทคเลนส์ดีไฟเฟสนะคะ ก็มิงใช้แบบ อันละ แบบเป็นรายวันนะคะ เพราะว่ามิงไม่ได้ใช้คอนแทคทุกวันเนาะ ส่วนใหญ่มิงใส่แว่น ก็ มิงชอบตรงความที่มันนิ่มสบาย แล้วก็ไม่ค่อยระคายเคืองตาเท่าไหร่นะคะ ส่วน อ่า ราคาก็ อาจจะแรงอยู่นิดนึงนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สามสิบ คู่เนาะ อืม สำหรับมิงรู้สึกว่ามิงใช้แบรนด์นี้มาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยที่เข้าวงการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ซึ่งมันดีมาก มิงชอบ ชอบความแบบ ความนิ่มของเขา แล้วก็สี เขาสีที่มิงซื้อจะประมาณนี้ เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลแบบ น้ำตาลอะทุกคนไม่ได้เด่นมากนะคะ เพราะว่าถ้ามันเด่นไปเราจะเข้ารับปริญญาไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบ อ่าใส่ ปกติอยู่แล้วนะคะ มิงแนะนำให้ซื้อเป็นแบบรายเดือนมา มันก็จะง่ายกว่านะคะ โอเค อ้อ แล้วก็อันนี้ราคามัน หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จริง แต่ว่ามิงได้ลดจากใน ใน ไลน์ นะคะ ที่เป็นสมาชิกของเขาก็ ลดมา หนึ่งร้อย บาท เหลือ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ
ค่าใช้จ่ายในการรับปริญญาทั้งหมดของมิงนะคะ รวมอาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ ก็มีค่าชุด ค่าหมวก ค่าขึ้นทะเบียนนะคะ กรอบรูปอันนี้เราเลือกได้นะคะ แล้วแต่ บัดเจ็ตหรือว่าแล้วแต่มหาลัยด้วยนะคะ ของมิงเสียไปทั้งหมด หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีค่าตากล้องนอกรอบครึ่งวันกับเพื่อนนะคะ ของพี่คนนี้สูงสุดถ่ายได้สามคนนะคะ ก็พอดีเลยเรามีเพื่อนสามคนพอดีเราก็หารสามไปจบๆนะคะ ก็อยู่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็มีค่ารองเท้าคัชชูไซส์ใหญ่นะคะ ในแอปส้มราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็วัดไซส์กันดีๆนะคะ เพราะว่าเสียค่าส่งไปส่งกลับให้เขา ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนไซส์ แล้วก็ค่าช่างแต่งหน้าวันจริงนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ค่าถุงน่องวันซ้อมแล้วก็วันจริงนะคะ ใส่ อันเดียวกัน เพราะว่าถูกนะคะ ก็อันละ สามสิบห้า บาทไม่รวมค่าส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตากล้องวันจริงครึ่งวัน อันนี้มิงได้ตากล้องพี่ผู้หญิงนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะคะ แล้วก็ค่าคอนแทคสายตารายวันของมิง ใส่สองวันนะคะ ก็คือวันซ้อมกับวันจริง ตกคู่ละ สี่สิบสาม บาท สองวันเสียไป แปดสิบหก บาทนะคะ แล้วก็ของขวัญให้เพื่อนคนละ สามร้อยยี่สิบห้า บาทต่อคนนะคะ ทั้งหมดมิงซื้อให้สี่คนนะคะ คือเพื่อนสามแล้วก็ตัวเองหนึ่งนะคะ ทั้งหมด รวมค่าส่งเป็นเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ไม่รวมกับอันที่มีอยู่แล้วเนาะ หนึ่งหมื่น
สี่พันสองร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ มันมันน่าจะแบบแล้วแต่ แล้วแต่มหาลัย แล้วแต่เราด้วยว่าเราจะจ้างวันจริงวันซ้อมจ้างช่างแต่งหน้าค่ะ รองเท้าอาจจะลดมาบางคนไม่ใส่คอนแทค บางคนไม่มีของขวัญให้เพื่อน มันแล้วแต่คนนะคะว่าจะไปโฟกัสตรงไหน ว่าอันไหนสำคัญที่สุดของมิงก็คือถ่ายรูปสำคัญที่สุดนะคะ ก็อยากให้มีทุกๆโมเมนต์เป็นรูปภาพนะคะ เป็นความทรงจำของเรา ก็ประมาณนี้กับค่าใช้จ่ายในการรับปริญญาครั้งนี้นะคะ มิงลืมค่าห้องไปนะคะ ค่าห้องมิงประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ตีทั้งหมดเป็น หมื่นห้าพัน นะคะ รวมค่ารถ รวมค่ารถไฟ รวมค่าเดินทางด้วยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามมานะคะ วันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ปริญญาบัญชีบัณฑิต กนกพิชญ์ เพิ่มผ่องศรี กนกอร ภูมิไธสง กนกอร อบอุ่น กรกูล